คลิปสั้น reels ใน Facebook สามารถตั้งค่าโพสต์ล่วงหน้าได้แล้ว เพื่อนๆท่านไหนยังไม่รู้ตามมาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปใน Facebook จากนั้นแตะตรงคำว่า Reel และแตะตรงสร้างคลิป Reel ได้เลยค่ะ จากนั้นแตะเลือกคลิปที่เราเตรียมไว้ได้เลย และแตะตรงคำว่าถัดไป และก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะแตะโพสต์หรือว่าแตะแชร์ ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าอธิบายคลิป reels ของคุณตรงนี้เลยค่ะ ใส่คำอธิบายใส่แฮชแท็กที่เพื่อนๆเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ใส่รายละเอียดและแฮชแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนที่สร้างคลิป reels นี้ขึ้นมาจาก เอ ไอ ให้แตะสวิตช์เปิดตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าติดป้ายว่าสร้างด้วย เอ ไอ จากนั้นมองดูหัวข้อทางด้านล่างคำว่าเพิ่มลงใน playlist ถ้าหากเพื่อนๆได้สร้างหัวข้อไว้ให้แตะเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นแตะเลือกหัวข้อ playlist ที่เพื่อนๆสร้างไว้ได้เลยถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้สร้างไว้ให้แตะเข้าไปตรงรูปเครื่องหมายบวกค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นพิมพ์เพิ่มหัวข้อตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ในที่นี้ได้สร้าง playlist ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉะนั้นก็จะแตะเลือกหัวข้อที่สร้างไว้ค่ะ จากนั้นมองดูหัวข้อนี้ค่ะ ตัวเลือกการกำหนดเวลา ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนอยากจะตั้งค่าการโพสต์นะคะ ล่วงหน้าให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่ากำหนดเวลาเป็นภายหลัง เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะให้คลิปนี้โพสต์วันที่เท่าไหร่ เลือกวันที่ได้เสร็จแล้วให้แตะตรงคำว่าตกลง จากนั้นเลือกเวลาของเราได้เลยค่ะ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าตกลง จากนั้นแตะตรงคำว่าบันทึกตรงนี้นะคะ และแตะตรงแถบสีน้ำเงินได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถตั้งค่าโพสต์ล่วงหน้าให้คลิปสั้น reels ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ